ร้านKawip มีบริการแมปต่างๆ อันนี้เช่น Blox Fruits มีไก่ตานเผ่า วี สี่ มากมายอนิเมะแวนการ์ดหรือเป็น game pass ก็มีเช่นกันนะครับผม หลังจากซื้อไอเทมไม่เนี่ยอย่าลืมทักเพจด้วยละกันนะ บอกเลยว่าส่งเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอนเลยน้อง ลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยมันก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนดูไว้นะครับอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่าอ่าอ่านอ่านอะไรว่า Maze Pirate สักอย่างหนึ่งนะครับช่างมันเถิดนะครับ ก็เป็นคนสร้างเดียวกับ G Pirate เอ่อก็จะเป็นแมปของคนนี้นะครับ เดี๋ยวจริงๆเราดูจากหน้าแหลกได้แล้วนี่ไงนี่นี่ครับคนนี้เลยนะ คนสร้างเดียวกับ G Pirate อันนี้นะครับ แต่ว่าแมปมันเหมือนจะปิดแล้วนะอืมนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแมปใหม่ของเขาแล้วก็ไปเล่นกันได้นะผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันแบบนี้นะครับ โอเคมา เราไปได้เลยเนี่ย เรามาดู ยู ไอ ก่อนแล้วกันนะ ก็อ่ามี status นะครับ ดาบนะ เอ๊ะอะไรอะได้มาตอนไหนวะเนี่ย ดาบบิ๊กมัม what the hell <laughs> โอเคแล้วอันนี้คือปาร์ตี้นะ อันนี้คือที่เก็บของนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ว่าแต่ฉันได้ดาบบิ๊กมัมตอนไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยนะ อ่าไหน แล้วก็ไหนมา มาลองดาบมันหน่อยแล้วกันนะ skill Z โอ้ย skill X ไหนนี้ โอเคช่างมันเถอะนะครับ โอเค แล้วก็ผลปีศาจแก๊สนะ ซึ่งเป็นผลที่มีคนให้มาก็ผลที่ค่อนข้างดีเลยก็คนที่ให้มานะครับบอกเลยว่าโคตรดีนะ very good นะ thank you มากไอ้น้อง โอเค มาเริ่มที่ skill แรกนะครับผม skill Z นี่เสาเพลิงประมาณนี้ ไป skill X เป็นการปล่อยออร่านะครับ ซึ่งเเวลาปล่อยออร่าเนี่ยก็เวลาแบบว่าเราแบบไปเดินชน monster เนี่ยมันก็ตายนะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่การอัพ status ด้วยนะ นี่มันเกาะแรกตายเลย <laughs> เดินผ่านตายเลยตายเลยตายเลย เป็นไงเอ้ยผลมันดีนะดูฟาร์มดีจัดเลย เจ๋งเจ๋งอ่ะต่อไป skill สี่เป็นการปา skill ไปแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างไกลเลย ไป skill V นี่ ยิงแสงนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ถามว่าแบบนี้มีอะไรทำไหมก็มีเยอะนะ ผมเห็นมีคนแบบมีซูกุนะ มีชาโดว์ด้วยซึ่งก็ ผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงกันนะ <laughs> อ่านี่ก็เป็นที่เรียง status นะ เป็นไรไหมอันนี้คาตานะนะครับ ประมาณนี้ ไหนเราไปสำรวจ map ไปซิว่ามันมีเกาะไหนให้เราทำอะไรได้มั่งนะ อันนี้เกาะลิงนะ เวลสิบห้านะครับ มีอะไรอะไรทำหรือเปล่านะ เอ็น บี ซี เฮ้ยดูโอคาตานะซื้อแม่งเลยน้อง เฮ้ยซื้อหมดเลย <laughs> รวยรวย อ่าไหนมาดูซิว่ามีอะไรมั่งนะครับที่ได้มาเมื่อกี้ ดูโอคาตานะ นี่สองดาบ มา skill Z โอเค skill เดียวนะ ไว้อันนี้ ดาบอะไร อันนี้ โอเค เฮ้ย สามดาบไอ้น้องอะ What the fuck เดี๋ยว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  อืม มันแปลกๆแล้ว <laughs> กูก็แปลกๆแล้ว <laughs> เอาลองกันนะครับ skill Z ประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยเกมแม่งเหี้ยวะ <laughs> ไม่ยังปั่นเลยนะ อ่าต่อไปนะเอ้ยน่าเกมแม่งดีนะเอาทำปกได้นะอันเนี้ยโคตรจ้าบเลยอันนี้ ถ้าจำไม่ผิดซื้อจากตรงนี้ ตัวอะไรเดี๋ยวสุกุนะตี ซื้อหมดไม่สนลูกใคร โยรู้ ไอ้เชี่ยโยรู้คุณดู เออแต่เรามาดูก่อนนะนี่อันนี้อันนี้คือสามดาวของแท้แล้วนะไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะ อ่าประมาณนี้ เออโยรู้ว่ะ เยี่ยอย่างเท่ skill ก็ ประมาณนี้นะมี skill เดียวแล้วโยรู้ แต่ราคาแพงเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ค่อนข้างแพงเลยอะ ทำไรอะหนุ่ม หายหายตัว ไหนไหนมีอะไรให้เราทำอีกหรือเปล่า แหมได้ดาบมาค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าโอ้โหตังก็ร่อยหรอเหมือนไงเนี่ย โดนยุนแบบเมื่อกี้แบบโดนแบบดาบดูไปแบบโอ้สิบล้านจุกเลยทีเดียวอืมตอนนี้มีอะไรให้ทำมั่งนะ ข้างบนปราสาทมีอะไรหรือเปล่า มันเกาะมันดูโล่งๆอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยซูคุนะ ใช้อ่ะ ใช้ออฟกับอันนี้เฮ้ยผมมีนี่ว่า ใช่ไหม เฮ้ยมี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 แต่ว่าอันนี้หาไงอ่ะ เดี๋ยวนะ monster ตรงนี้ก็มีแค่ซอมบี้ไม่ใช่เหรอ มันมีแค่ซอมบี้นะเนี่ยซอมบี้ตรงนี้ เวลเท่าไหร่เนี่ยเวลไม่บอกด้วยกับตรงนี้ เอ๊ะ อืมมันก็มีซอมบี้นะพูดถึงอะ เดี๋ยวนะแล้วเราเราจะ เราจะหาทางไหนวะ เกาะนี้ก็มีแต่ซอมบี้อะ อ่ะลองลองกันแล้วเผื่อมัน drop เผื่อมัน drop สองอย่างนะครับ ปับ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 เอาตะกี้ไม่ติด ปับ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  เอ้ย skill ฟาร์มดีนะเนี่ยดูดิ ช่วยด้วยช่วยด้วยเลย นะให้ได้ด้วย ไม่โคตรเจ๋ง น่าต้องเอ่อฟาร์มอีกสักพักหนึ่งอะนะ ใช่ นี่แน่ ปับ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 เฮ้ยนี่ไง เอ้า เอ้าได้แล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ก็ทำซุกนาได้เลยดิ ขาดแค่ candy มะ ใช้พันห้า เฮ้ย เอาว่ะ เดี๋ยวขอปั๊มสักแป๊บละกันนะคุณดู น่าจะเซิร์ฟมาจากแล้วเซิร์ฟพายแล้ว ถ้าไม่ใช่ก็เอ่อ <laughs> ไม่เจอแล้ว นะ เพิ่มนี้ไปเนี่ย เอาหายขนมเบคอนกูหายกูดู <laughs> งู ยังไม่เป็นไรช่างมันเถอะมาเราไปทำซูนะกันก่อนละกันนะคือถ้าแวะดูคลิปนี้ก็ฟังเอาละกันว่าผลแก๊สครับใช่ผลแก๊สนะครับ ผลแก๊สนะครับ โอเคก็เราไปทำซูนะกันเลยละกันนะครับ ก็ของเราครบแล้วเนาะ เป็นคนไทยด้วยวะเทอมนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมเลือด อะเดี๋ยว ทำไมเลือดไม่เพิ่ม บั๊กเหรอ <laughs> บั๊กให้นอนเลยแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ เอ่อ ไปกูยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย โห โหจะทำของก็ทำลำบากแล้วเนี่ย เข้าไปแบบ พร้อมจะตายทุกเมื่อ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เข้าไปไม่ตายใช่ไหม แม่งเปิดสุกุนางตรงนู้นนะคุณดูเห็นไหม โอเค รีบทำรีบไปกันดีกว่านะครับ ปุ๊บโอเค ตามมาแล้วเจ็ดซูกุนะไอ้นะเราไปลอง skill กันนะครับผม ขอไปก่อนแรกแล้วกันนะก่อนนี้เออน่าจะอันตรายนะ เอาเดี๋ยว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ save เอาไว้ตรงไหนเนี่ย โอ้ ไปไปลองเกาะแรกดีกว่าเกาะน่ากลัว โอเคนะครับเรามาดูสุกุนะกันนะครับผมสุกุนะเนี่ยเหมือนจะใช้เป็น ค่าผลปีศาจนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ดีกว่า จะเป็นค่าอะไรวะ เอ๊ะ อันนี้หมัด อันนี้มันมันใช้ค่าอะไรวะสุกุนะ เออช่างมันเถอะนะอ่ะลองกันนะครับ skill Z ประมาณนี้ skill X skill สี่ นี่กลางโนเมนเลย กลางอาณาเขตนี่ไง เวอร์นะครับเอาประมาณประมาณนี้แล้วกันครับสุคุนะนะครับผมคลิปนี้ก็เอาเพียงประมาณนี้ละกันครับคุณดูบ๊ายบายครับ จุกรูน้องรัก
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล